สวัสดีครับ AIS Play นะครับขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพรังสิตนะครับเพื่อติดตามชมการแข่งขันฟุตบอลรายการมังกรฟ้าลีกหรือว่าไทยลีก 3 ครับเป็นรอบแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ ก็เป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านครับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับต้อนรับการมาเยือนของบางกอก FC
ครับเราไปดูรายชื่อผู้เล่นของฝั่งเจ้าบ้านมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับวันนี้มาในระบบ 4-3-3 ครับส่วนรายชื่อ 11 ผู้เล่นคนแรกของทีมเยือนบางกอก FC มาในระบบ 4-2-3-1
เอาครับเกมเริ่มแล้วครับ ทิ้งยาวเข้ามาในเขตโทษก็ทับสบายครับทางสนั่น ผู้รักษาประตูของนอร์ทกรุงเทพนะครับ
ด้วยกันครับ
เปิดเตะมุมเข้ามาลูกนี้ยังมีโอกาสได้โหม่งครับแม่แต่ยังไปเข้ามือรัชพล
แนวรับชาวเกาหลีใต้ครับ
ยังเก็บจังหวะ2ไว้ได้ครับบางกอก FC ยิงไกลเลยครับโอ้โหแม่กะให้เพื่อนชาร์จครับในจังหวะสุดท้าย
ไม่ได้เสียวเลยครับลูกยิงไกลเมื่อสักครู่นี้ครับ
นะครับแต่ตรงกลางก็ยังช้ากว่านะครับสลันยู จะมีโอกาสโยนอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โหรับติดมือเลยครับรัชพล โยกออกมาทางขวาก็ถือว่าแม่นเลยครับจังหวะนี้มีโอกาสได้จี้บริเวณหน้าเขตโทษครับแล้วเปิดตัดเข้ามาก็ยังไม่ผ่านครับไปติดจังหวะแรกได้บอลอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โหนี่ครับยังขวางไว้ได้ดีครับกองหลังของบางกอก เปิดขึ้นหน้ามาเอ้าแล้วลูกนี้ไปสกัดพลาดเข้าประตูตัวเองไปครับ
นี่ครับบอลก็เปิดเข้ามาไม่ได้อะไรแล้วครับแต่นี่ครับเตะผิดเหลี่ยมครับ โอ้โห
จังหวะฟรีคิกของน้อยกรุงเทพยิงไกลเข้ามาก็โอ้โหออกหลังไปเลยครับ ลูกยิงของทางวีรยุทธ์นะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับแม่เป็นทางเจ้าถิ่นนะครับ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับขึ้นนำบางกอก FC อยู่ 1-0 นะครับ เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับในครึ่งหลัง บอลหลุดมาถึงเซอร์เกอีกแล้วและซัดด้วยขวาลูกนี้โอ้โหต้องพุ่งปัดออกไปก่อนครับ แม่ปฏิกิริยาถือว่ายังยอดเยี่ยมครับรัชพล
นี่ครับพักด้วยหน้าขาแล้วก็กดด้วยขวาครับแต่ลูกนี้ต้องชมรัชพลเลยครับ นี่ครับในนายทวันดาวรุ่งวัย 20 ปีนะครับ
ไหลมาที่นพวิทย์ ลุยขึ้นหน้ามาเองเลยครับเนี่ยครับหลบเข้าไปในเขตโทษแล้วไปได้ด้วยครับลูกนี้จ่ายให้กับเพื่อนแล้วยิงลูกนี้เอ้าโอ้โห ไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้ถือว่าน่าเสียดายจริงๆครับจังหวะยิงของอนุกูลนะครับ
โอ้ ลูกนี้ทำสวยครับนพวิทย์แล้วก็จ่ายนี่ครับ ไปช้อนใต้ลูกออกไปครับเหลือเชื่อครับ
ก็เป็นรองดาวซันโวของบางกอก FC ครับปีนี้ยิงไป9ประตูเอามาดูจังหวะนี้ก่อนหลุดขึ้นหน้ามาของวีรพงษ์เปิดเข้ากลางและยิงครับเรียบร้อยครับโอ้โห ทิ้งห่างเป็น2-0แล้วครับ เปิดได้แม่นจริงๆครับวีรพงศ์ แต่จังหวะสุดท้ายก็ต้องชมนะครับว่ากฤษณะนี่ ถือว่านิ่งมากๆครับนี่ครับในจังหวะสังหารประตูของเขาวัดออกมาทางด้านข้างและหลุดขึ้นมาครับภูทานมีโอกาสได้ซัดหรือไม่ล็อกเข้าซ้ายยังยิงไม่ได้ขวางกันอยู่แล้ว ยิงเข้ามาก็ยังไปติดเซฟโอ้โห แม่เกือบได้เหมือนกันจังหวะนี้ของบางกอกซิตี้
นี่ครับจับบอลได้ดีนะครับแล้วก็ลากเข้ามาแหม ล็อกหลบ1จังหวะครับ2จังหวะแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห ถือว่าทำได้สวยเลยครับภูทาน
โจนโด่งโด่งครับแหมมีโอกาสได้มงชงลูกนี้เรียบร้อยครับประตูที่3ของน้อยกรุงเทพครับ
รักนี่ครับ แม่มงสวยมากแต่ถ้ามี VR ก็เป็นเรื่องครับ นี่ครับเซอร์ เก้ครับแล้วก็ทางด้านธีรวัฒน์มงมาแล้วก็เข้าฮอตโดยธนัทครับ 3-0 ครับ
อิสเลต แหมได้ครองบอลยาวครับจังหวะนี้ของบางกอก FC นะครับ มัวซี่ตัดเข้าในแล้วยิงด้วยซ้ายก็น้ำหนักมันเบาไปแล้วยังไปตรงตัวของสนั่นนะครับ
มือเจาะ
คืนกลับมาให้กับอิสเลต จะเปิดด้วยซ้ายก็เจอขวางอยู่นะครับ โอ้โหนี่ตามติดจริงๆครับสุภสารแล้วแหมมีไปแถมด้วยจะเข้าไปเอาเรื่องครับทางอิสเลตไม่พอใจครับโอ้โห
โอ้ยโอ้โห นี่ปล่อยหมัดเลยนะครับแล้วใบแดงตรงนะครับ
จังหวะนี้แบบโอ้โห
นี่ครับเดี๋ยวดูพระเนี่ยไปเกี่ยวครับมี
เนี่ยครับ
เตะแล้วก็เจ้าตัวก็อุตส่าห์บอกนะครับว่าโอ้โห
เป็น วิ่แหม
น่าจะเป็นศอกด้วยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่หมัดครับเป็นศอกครับโอ้โห
นี่โอ้โห
แหมถือว่าหวาดเสียวจังหวะแบบนี้ครับ
แม่ภาพช้า
เนี่ยครับ
คงต้องพอแล้วครับตอนนี้ แม่ถ้าหมัดนี่ยังเบากว่านะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับก็ได้ฟาวอยู่แล้วนะครับจริงๆก็ มา ดูกันต่อครับในช่วงทดเวลา มา สุภสรรค์ครับที่ไปเตะแล้วก็โดนศอกครับก็โดนใบเหลืองไปด้วยนะครับ
ไคเก้ครับเปิดฟรีคิกเข้าไปครับ ลูกนี้แหมไม่ได้ครับ มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ครับโอ้โห และสุดท้ายผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับเป็นชัยชนะของเจ้าถิ่นนะครับ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับประเดิมสนามด้วย3คะแนนครับ เอาชนะไปได้ครับ3-0ครับสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมชูศักดิ์วงศ์ทองดีและคุณณกิจศรีธรครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ